สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของการหารทศนิยมนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถหาผลหารของทศนิยมได้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ การหารทศนิยม ถ้าตัวหารเป็นทศนิยมนะคะ นักเรียนต้องทำให้เป็นจำนวนนับก่อนค่ะ แล้วจึงหาผลหารนะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่าง 0.448 หาร 0.2 นะคะ ตัวหารจะต้องเป็นจำนวนเต็มก่อนค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการที่จะทำให้ตัวหารของเรานะคะ อยู่ในรูปของจำนวนเต็มคือการคูณ 10 คูณ 100 นะคะ เพื่อเลื่อนจุดทศนิยม ดังนั้นนะคะ 0.2 ของเราคือทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราจะคูณ 10 นะคะ จะ 0.2 คูณ 10 มีค่าเท่ากับ 2 ดังนั้นนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเป็นวิธีลัดไปเลยนะคะ ก็คือเราจะทำการเลื่อนจุดนะคะ เลื่อนจุด ทีนี้เวลาคูณนะคะ เวลาเราคูณ 10 เราต้องคูณทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ดังนั้นนะคะ เวลาเราเลื่อนจุดก็เช่นเดียวกัน จะเลื่อนทั้งข้างหน้าและข้างหลังเท่ากันนะคะ ในโจทย์ข้อนี้ 0.2 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เลื่อนไปทางขวา 1 นะคะ ก็คือการคูณ 10 เมื่อตัวหารเราเลื่อนไป 1 ตำแหน่ง ดังนั้น ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไป 1 ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้โจทย์ใหม่คือ 4.48 หารด้วย 2 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็มแล้วค่ะ เราก็ตั้งหารปกตินะคะ คุณครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ 2 หาร 4 นะคะ หารทีละหลักไปเลยนะ 2 2 4 นะคะ 4 ลบ 4 เป็น 0 นะคะ เจอจุด นักเรียนขาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอจุดให้ใส่จุดนะคะ ให้ตรงกันนะคะ เจอจุดใส่จุดค่ะ หารต่อนะคะ 4 ชักลงมาค่ะ 2 อะไรได้ 4 คะ 2 2 4 4 ลบ 4 เป็น 0 ชัก 8 ลงมานะคะ 2 4 8 8 ลบ 8 เป็น 0 เพราะฉะนั้นหารลงตัวพอดีนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 2.24 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไปดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ลบ 0.144 หาร 0.12 ตัวหารของเรานะคะ ยังไม่เป็นจำนวนเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า2ตำแหน่งก็คือการคูณด้วย100นะคะ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร ดังนั้นนะคะ มันก็คือการเลื่อนทศนิยมไปทางขวา2ตำแหน่งค่ะ เพื่อทำให้ 0.12 นะคะ เป็นจำนวนเต็มก็คือ 12 นั่นเองพร้อมกันนะคะ เลื่อนไป2ครั้งนะคะ 1 2 เมื่อตัวหารเราเลื่อนแล้ว ตัวตั้งเราก็ต้องเลื่อนด้วยนะคะ ตัวตั้งก็ต้องเลื่อน2ครั้งนะคะ ดังนั้นเราจะได้โจทย์ใหม่คือลบ1ลบ14.4 นะคะ หารด้วย 12 ค่ะ จากนั้นก็ตั้งหารตามปกตินะคะ 12 นะคะ หารด้วย 14.4 นะคะ ตั้งหารนะ 12 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 นะคะ กระจายมาเป็น 14 12 อะไรได้ 14 คะ 12 1 12 4 ลบ 2 เหลือเศษ 2 นะคะ หารต่อนะคะ เจอจุดใส่จุดนะคะ จากนั้นชัก 4 ลงมาเป็น 24 ค่ะ 12 อะไรได้ 24 12 2 24 ค่ะ 24 ลบ 24 เป็นเศษ 0 นะคะ หารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ 1.2 ค่ะ แต่เนื่องจากข้อนี้นะคะ ตัวตั้งเราเป็นลบ หลักการจะเหมือนหลักการคูณนะคะ คือเหมือนกันหารกันตอบบวก ต่างกันหารกันตอบลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวตั้งเป็นลบ ตัวหารเป็นบวกต่างกันค่ะ ดังนั้นตอบลบนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่าลบ 0.144 นะคะ หารด้วย 0.12 มีค่าเท่ากับลบ 1.2 นั่นเอง มาดูใบงานที่ 26 เรื่องของการหารทศนิยมกันนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กลางหน้ากระดาษใบงานที่ 26 การหารทศนิยมค่ะ เริ่มจากข้อที่ 1 เลยนะคะ 22.04 หารกับลบ 7.6 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวหารของเราคือลบ 7.6 เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มก่อน โดยการเลื่อนจุดไปข้างหลังอีกครั้งลูกแบบนี้นะคะ เลื่อนจุดกี่ครั้งคะถึงจะได้จำนวนเต็ม 1 ครั้งนะคะ ถ้าตัวหารเราเลื่อน 1 ครั้ง ตัวตั้งเราเลื่อนตามอีก 1 ครั้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดใหม่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นโจทย์ใหม่ที่เราได้ก็คือ เท่าไหร่คะ 220.4 ค่ะ ส่วนตัวหารของเราก็คือลบ76นะคะจากนั้นเราก็เอามาตั้งหารปกติค่ะ ตั้งหารเลยนะคะ76หาร2ไม่ได้ใส่0ค่ะ76หาร22ไม่ได้ใส่0ค่ะ76หารอะไรได้2หาร220ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนก็ต้องไปหามาว่า76คูณอะไรแล้วใกล้เคียง220สุดนะคะ คุณครูตั้งคูณตรงนี้นะคะ76ลองคูณ2ดูนะ6 2 12ใส่2ทด1นะคะ7 2 14ทด1เป็น15คูณ2ได้152นะคะถ้าคูณ3น่าจะเกินเนาะเพราะฉะนั้นได้กี่ครั้งคะ2ครั้งนะคะเราก็ใส่เลข2จากนั้นนะคะ76คูณ2ได้152แล้วเราก็เอามาลบกันค่ะ0ลบ2ได้ไหม0ลบ2ไม่ได้นะคะยืม2มา0กลายเป็น10นะคะ2เราเหลือ1ค่ะ ลบต่อนะคะ10ลบ2 8ค่ะ1ลบ5ไม่ได้ค่ะยืม2มา2ถูกยืมไปเป็น1นะคะ1ตัวนี้ได้ยืมมาแล้วกลายเป็น11ค่ะ11ลบ5เหลือ6ค่ะ1ลบ1 0ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือ68นะคะ จากนั้นนะคะชัก4ลงมา เจอจุดใส่จุดค่ะ เมื่อชัก4ลงมาแล้วกลายเป็น684นะคะนักเรียนก็ต้องไปคิดมาว่า76คูณอะไรแล้วใกล้เคียง684หรือมีค่าเท่ากับ684นะคะ ประมาณเท่าไหร่เอ่ยคุณครูคิดดูตรงนี้คิดให้ดูตรงนี้นะคะ76ลองคูณ9สิได้ไหม9 6 54ใส่4ทด5นะคะ9 7 63ทด5เป็น68พอดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ76คูณ9ได้684ค่ะ684ลบ684มีค่าเท่ากับ0สรุปแล้วหารลงตัวนะคะข้อนี้ดังนั้นนะคะ สรุปเลยค่ะว่า 22.04 เราลอกโจทย์นะคะตรงนี้ลบกับหารกับ ลบ 7.6 นะคะ ข้อนี้เป็นหารเหมือนหรือต่าง กันนะคะตัวตั้งเป็นบวกตัวหารเป็นลบต่างกันหารกันตอบลบดังนั้นคำตอบก็คือลบ 2.9 ค่ะ ต่อไปดูข้อที่2กันนะคะ 7.3944 หารด้วยลบ 2.37 ค่ะ ข้อนี้มีกี่ตำแหน่งคะเนี่ย ตัวหารของเรามี2ตำแหน่งนะคะดังนั้นเราต้องเลื่อนจุดกี่ครั้ง2ครั้งนะคะ1 2เพื่อทำให้เป็นจำนวนเต็มนะดังนั้นตัวตั้งก็ต้องเลื่อนตามค่ะ2ครั้ง ดังนั้นเราจะได้โจทย์ใหม่คือ 739.44 หารด้วยลบ 237 ค่ะ ข้อนี้หลักร้อยเลยนะคะ ไปดูกันเลย ตั้งหารนะคะ 237 หาร 7 ไม่ได้ใส่ 0 237 หาร 73 ไม่ได้นะคะ หารใส่ 0 237 อะไรได้ใกล้เคียง 739 ลองดูสิ เราก็ต้องมาที่กระดาษทดเลขกันนะคะว่า 237คุณครูตั้งให้นะคะ คูณอะไรแล้วใกล้เคียง 700 ลองคูณ 3 นะ 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 3 3 9 ทดอีก 2 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ 3 2 6 ทดอีก 1 เป็น 7 โอเค ได้ใกล้เคียงเลยนะคะ 711 นะคะ เพราะฉะนั้น 237 คูณ 3 ได้ 711 ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็มาลบกัน 9 ลบ 1 เหลือ 8 ค่ะ 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะคะ 7 ลบ 7 ได้ 0 นะคะ ต่อไปค่ะ เจอจุดใส่จุดนะคะ แล้วนักเรียนก็ชักเลข 4 ลงมานะคะ ดังนั้นจะได้เป็น 284 ค่ะ หารต่อนะคะ 237 อะไรได้ 284 ได้แค่ 1 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้น 237 1 ได้ 237 นะคะ เอามาลบกันค่ะ 4 ลบ 7 4 ลบ 7 ไม่ได้นะคะ ยืมนะคะ ยืมตัวหน้ามา 8 เหลือ 7 นะคะ 4 กลายเป็น 14 ค่ะ 14 ลบ 4 เหลือ 7 นะคะ 8 ถูกยืมไปแล้วเหลือ 7 นะคะ 7 ลบ 3 เหลือ 4 ค่ะ 2 ลบ 2 เป็น 0 นะคะ ต่อไปนะคะ 237 หาร 47 ไม่ได้แล้วก็ชัก 4 ลงมาค่ะ เป็น 474 ค่ะ 237 คูณอะไรได้ 474 มันคูณ 3 แล้วได้ 700 อ่ะ แสดงว่าน่าจะคูณแค่ 2 นะคะลองดูนะ 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 2 3 6 ทด 1 เป็น 7 นะคะ 2 2 4ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากันพอดีเลยนะคะ ดังนั้น 237 คูณ 2 ได้ 474 นะคะ เอามาลบกันนะคะ เป็น 0 หารลงตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนสรุปดังนั้น เอาโจทย์มาเขียนนะคะ 7.394 หารด้วยลบ 2.37 นะคะ มีค่าเท่ากับ ข้อนี้ก่อนจะตอบต้องดูก่อนว่าเราต้องตอบบวกหรือลบ ข้อนี้ต่างกันตอบลบค่ะ ดังนั้นตอบลบ 3.12 นะคะ ไปดูต่อข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์คือลบ 2.9568 หารด้วยลบ 1.76 ค่ะ คล้ายๆข้อที่ 2 เลยนะคะ ก็คือตัวหารของเรานะคะ ตัวหารของเรามีทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ จะต้องทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อนนะคะเลื่อนจุดไป 2 ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งก็ต้องเลื่อนไป 2 ครั้งนะคะ ดังนั้นเราจะได้โจทย์ใหม่คือลบ 295.68 หารด้วยลบ 176 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งหารค่ะ ตัวหารเราเป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะหารกันเลยค่ะ 176 หารอะไรได้ 2 ไม่มีใส่0นะคะ 176 อะไรได้ 29 ไม่มีใส่0นะคะ 176 อะไรได้ 295 ถ้า 2 เกินไหม ถ้า 2 น่าจะเกินนะคะ นักเรียนลองคูณก็ได้ค่ะ 176 คูณ 2 เกิน 295 แน่นอนนะคะ ดังนั้นก็ได้แค่ครั้งเดียวนะ นักเรียนก็ได้ใส่ 1 ไปนะคะ 176 คูณ 1 ได้ 176 เอามาลบกันนะคะ 5 ลบ 6 ได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะคะ ไม่ได้ก็ยืมค่ะลูก ยืม 9 มานะคะ 9 เหลือ 8 นะคะ ถูกยืมนะคะ 5 กลายเป็น 15 15 ลบ 6 เหลือ 9 นะคะ 9 ถูกยืมเป็น 8 แล้วนะคะ 8 ลบ 7 เหลือ 1 นะคะ 2 ลบ 1 เหลือ 1 ดังนั้น 176 หาร 119 ไม่ได้ นักเรียนก็ชัก 6 ลงมานะคะ เจอจุดใส่จุดค่ะ นักเรียนคะเวลาเจอจุดใส่จุดให้ตรงกันเลยนะคะ จากนั้น 176 คูณอะไรได้ 1,196 อันนี้หลักพันเลยนะ ไปดูกันนะคะ เอา 176 คูณอะไรดี ได้พันกว่านะคะลองนะคะ ลอง 6 ดูสิ ได้ไหม 6 6 36 ใส่ 6 ทด 3 6 7 42 ทดอีก 3 เป็น 45 6 1 6 ทด 4 เป็น 10 ได้ 1,056 นะคะ ถ้าคูณ 7 ก็คือบวกไปอีก 176 นะคะ เกินแน่นอนนะคะ เกิน 1,196 นะคะ เพราะฉะนั้นได้แค่ 6 ครั้งนะคะเมื่อเราได้ 6 ครั้งแล้ว เราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ 176 คูณ 6 ได้ 1,056 นะคะมาลบกันค่ะ 6 ลบ 6 0 ค่ะ 9 ลบ 5 4 ค่ะ 1 ลบ 0 1 ค่ะเหลือ 140 นะคะ จากนั้นนะคะ ชัก 8 ลงมา เป็น 1,408 ค่ะ เมื่อกี้นี้ได้ 1,056 นะคะ คูณ 6 แสดงว่าต้องมากกว่าคูณ 6 แน่นอน คูณอะไรดีนะลองคูณ 8 สิลูก ลงท้ายด้วย 8 เลยลองคูณ 8 นะ 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 ค่ะ 8 7 56 ทดอีก 4 เป็น 60 นะคะ 8 1 8 ทดอีก 6 เป็น 14 ค่ะ ได้ 1,480 ตรงเดะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะได้ 8 ครั้งนะคะ จากนั้นเอามาลบกัน ดังนั้นนะคะ ข้อนี้หารลงตัวนะคะ หารเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็มาดูว่าเราจะตอบบวกหรือลบ ข้อนี้เป็นลบทั้งคู่ค่ะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันหารกันตอบบวก ดังนั้นข้อนี้ตอบบวกนะคะ ก็คือตอบ 1.68 ค่ะ ไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อ 4 โจทย์บอกว่าลบ 55.3356 นะคะ หารด้วย 0.809 ตัวหารของเราในข้อนี้มี 3 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเลื่อนจุดไป 3 ตำแหน่งค่ะ ตัวหารเลื่อน 3 ตัวตั้งเลื่อน 3 ค่ะ ดังนั้นโจทย์ใหม่ของเราก็จะได้เป็น 55,335.6 นะคะ อันนี้ลบนะคะ หารด้วย 0. ขอโทษค่ะ เปลี่ยนมาเป็น 809 แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ตั้งหารได้เลยค่ะ 809 ตั้งหารนะคะ นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ 809 หาร 5 ไม่ได้ใส่ 0 นะคะ 809 หาร 55 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ 809 หาร 553 ก็ยังไม่ได้ค่ะ ใส่ 0 นะคะ 809 หาร 5,533 ได้กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่า 809 คูณอะไร ได้ใกล้เคียงกับ 5,533 บ้าง ลอง 6 ดูนะคะ 6 9 54 ค่ะ ใส่ 4 ทด 5 นะคะ 6 คูณ 0 ได้ 0 ทด 5 นะคะ ได้ 5 8 6 48 ค่ะ โอเค ไม่แน่ใจว่า 7 ได้ไหม ลองแม่ 7 ด้วยก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้มัน 5,500 เนาะ อันนี้ 4,800 นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนักเรียนลองคูณ 7 ไปด้วยก็ได้ค่ะ 7 9 63 ใส่ 3 ทด 6 7 คูณ 0 ได้ 0 ทด 6 เป็น 6 7 8 56 นะคะ โอเค เกินแน่นอนนะคะ นี้ 7 ไม่ได้ ดังนั้นได้แค่ 6 นะ เราใส่ 6 นะคะ 809 คูณ 6 ได้ 4,854 จากนั้นเอามาลบกันนะคะ 3 ลบ 4 ไม่ได้ ยืม 3 ตัวหน้ามานะคะ 3 เหลือ 2 3 ตัวนี้ได้ยืมมาแล้วเป็น 13 ค่ะ 13 ลบ 4 เหลือ 9 นะคะ 2 ลบ 5 เอาไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วยืมตัวหน้ามา ยืม5มา5เหลือ4นะคะ2ตัวนี้เลยกลายเป็น12ค่ะ12ลบ5เหลือ7นะคะ ต่อไป4ลบ8ไม่ได้แล้วนะคะเราก็ไปยืมตัวหน้าสุดมานะคะยืม5มา5เหลือ4 4กลายเป็น14นะคะ14ลบ8เหลือ6ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หาต่อว่า809หาร679ไม่ได้นะคะเราก็ชัก5ลงมา 6,795 อ่ะไปดูกันสิว่า809คูณอะไรได้ใกล้เคียง 6,795 เมื่อกี้เราคูณ7ได้ 5,600 เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องคูณมากกว่า7นะคะลองคูณ8ดู8 9 72ใส่2ทด7นะคะ8คูณ0ได้0ทด7เหลือ7ได้เป็น7นะคะ8 8 64ได้นะคะเพราะฉะนั้นได้8ครั้งนะคะ 6,472 นะคะจากนั้นเรามาลบกันค่ะ5ลบ2เหลือ3ค่ะ9ลบ7เหลือ2ค่ะ7ลบ4เหลือ3นะคะเพราะฉะนั้น6ลบ6เหลือ0ต่อนะคะ เราก็ชัก6ลงมานะคะเจอจุดใส่จุดค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะเจอจุดใส่จุดนะคะ อ่ะชัก6ลงมาแล้วกลายเป็น 3,236 เราก็ต้องไปหาว่า809คูณอะไรได้ ใกล้เคียงหรือเท่ากับ 3,236 นะคะ ลองคูณ4ดูนะ เพราะมันลงท้ายด้วย6นะคะ9 4 36นะ6ทด3 4คูณ0ได้0นะคะทดอีก3เป็น3 4 8 32โอเคเป๊ะนะคะก็คือ 3,236 นะคะดังนั้น809นะคะคูณ4ได้ 3,236 แล้วนักเรียนก็เอามาลบกันค่ะ6ลบ6เป็น0นะคะ3ลบ3เป็น0 2ลบ2เป็น0และ3ลบ3เป็น0ลบกันได้พอดีนะคะแสดงว่าข้อนี้หารลงตัว ดังนั้นนะคะลอกโจทย์มาเลยค่ะลบ 55.3356 หารด้วย 0.809 ข้อนี้เหมือนหรือต่างกันคะ ตัวตั้งเป็นลบตัวหารเป็นบวกต่างกันนะคะต่างกันหารกันตอบลบค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือลบ 68.4 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนตรงไหนถ้าไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถสอบถามที่แชทไลน์ส่วนตัวคุณครูได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ